สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สักทอง ร่องสามสิบแปดมิลนะครับ เป็นไม้สักทองงานเคลือบ ลายสวยๆเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เจ้าของสั่งเป็นท้ายอ่อนหน่อยนะครับ เป็นท้ายหลังอ่อน กัดร่องใส่แหวนข้างหน้า เป็นครอบไกไม้นะครับตัวนี้ ทรงท้ายเจาะ ท้ายจะหลังอ่อนนิดนึง โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ